We're bringing the treasures of the earth.
ทานมาได้ประมาณสัก2-3 อาทิตย์เนี่ยมันเริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักตัวมันลดลง แล้วตอนนั้นเนี่ย ก็เหมือนแบบออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างอยากลดน้ำหนักแต่ว่ามันไม่เคยลดได้เลย
กินกาแฟดำจะสดชื่นทันที แล้วก็นอนหลับหลับสนิทจากที่เคยเป็นคนที่นอนดิ้นนอนดิ้นตลอดเลยอะค่ะ เดี๋ยวนี้หลับลึกหลับสนิทตื่นมาก็สดชื่นทำงานก็ไม่เพลีย อันนี้ดื่มกาแฟดำกับเห็ดหลินจือมาได้5 เดือนละ ไมเกรนลดยาไมเกรนได้ ประมาณ เยอะเลยค่ะจากเคยกิน ยาไมเกรนวันละ4 ถึง 6 เม็ดยาพารา
กิน OG เนี่ยน้ำตาลน้อยด้วยก็กินแล้วแบบก็ไม่ต้องกลัวอ้วนไงก็กินไปเลย
อย่างตัวหนูเองอะค่ะหนูเป็นคนที่ติด Instagram มาก <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรดูมันอยู่นั่นแหละดูอะไรไม่รู้กันนะกันหนามองนาฬิกาอีกทีอ้าว ตีสองแล้วยังไม่ได้นอนแล้วเช้าแล้วนะเนี่ย <laughs> ก็หลังจากที่ได้ทดลองดื่มกาแฟ Organo Gold เนาะมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกเลยตอนแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มคือมันฝืนเล่น Instagram ต่อไปไม่ไหวแล้วอะค่ะคือบางคืนแบบโยนทิ้งเลยอะง่วงมาก บางคืนยังแบบ ไม่ได้ชาร์จแบตเลยอะค่ะหลับไปตื่นมาอีกทีวันรุ่งขึ้นมันรู้สึกแบบ มัน fresh รู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยากออกไปทำงานอะคืออารมณ์ประมาณนั้นเลยอะ ชอบมาก
คือเมื่อก่อนเนี่ยหนักแบบพีคสุดเนี่ยคือ52แต่ว่าพอลดมาอย่างเริ่มออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็จะลดลงเหลือประมาณ49บ้างอะไรบ้าง แล้วก็ไม่เคยลดได้มากกว่านั้นเลย แต่ว่าพอลองมาทานกาแฟเนี่ยเราก็ได้ยินนะว่าสรรพคุณเห็ดหลินจือเนี่ยมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ช่วยลดน้ำตาลในเลือดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เชื่อมากก็ทานมาเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักเริ่มลดลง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 ไปเรื่อยๆตอนแรกพอเหลือ48เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่ามันเพราะกาแฟหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่อยากจะคิดไปเองว่าเราก็ไม่ได้บอกใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เริ่มทานไปเรื่อยๆจนประมาณแบบ เดือนนึงเนี่ยพี่ลดไปจน ถึงแบบ47กิโลค่ะลดไปประมาณ4กิโลเลยอ่ะ
หัวเข่าจากที่ปวดมากๆว่าจะไปหาหมอหายละดีขึ้น โรคกระเพาะก็ไม่เป็นจากที่เคยแสบกระเพาะหนักๆ5 เดือนเราไม่เคยเป็นโรคกระเพาะเลยน้อยมาก หนึ่งเลยลดยาไมเกรนลดยาพารา ยาธาตุ ค่ะนอนหลับสนิท เราเป็นคนที่ทำงานหนักยกของขับรถตลอดต้นคอเข่าหลัง ลดยาได้เยอะเพราะกินยาพารากับยาไมเกรนตลอดเลย
หมายถึงว่า
เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ2 ปีแล้วนะ2 ปีตั้งแต่50 51 52 53ก็กินยาพวกนี้หนักมาก
มีเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังค่ะก็คือว่า ถึงหนูจะเป็นคนที่นอนดึกแค่ไหนก็ตามตีสองตีสามตีสี่ตีห้าก็ตามทุกครั้งที่นอนก็จะแบบตื่นขึ้นมาฉี่ตลอดเลย 2-3 ครั้งอะไรเงี้ยค่ะแต่พอได้มากินกาแฟของ Organo Gold ได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันทำให้ ไม่ฉี่อีกเลย นอนหลับสนิทตื่นมาอีกทีเช้าเลย
แล้วช่วงนั้นแบบโชคดีมากเป็นช่วงแบบเตรียมงานแต่งงานพอดี <laughs> อะไรอย่างงี้ทุกคนก็เพื่อนๆก็จะบอกว่าตายไปลดความอ้วนไปออกกำลังกายที่ไหนไปอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าจริงๆแบบเรียกว่าโชคดีมีบุญมาเจอ OG ในช่วงเวลาที่แบบเหมาะสมพอดีเลยแล้วก็พอทานแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงแบบช่วงก่อนแต่งงานนี้เลยเนี่ยแหละหนัก47พอดีใส่ชุดเจ้าสาวสวยเลยตอนนั้นแบบก็ผอมลงโดยอัตโนมัติขอบคุณ OG จริงๆก็ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าถึง2เดือน
มันจะเหมือนจะเป็นสวรรค์ของคนกินกาแฟอย่างหนึ่งนะ คือคนกินกาแฟเนี่ยจะอยากกินกาแฟวันละหลายๆแก้ว แต่กาแฟทั่วไปเนี่ยคาเฟอีนมันสูง หลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้ยกินกาแฟมันไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้ คือเราก็กินไม่เยอะ ก็จะแบบเอ้ยวันนึงแก้วนึงพอละ ถือว่าวันนี้กินแล้วห้ามกินอีก แต่แบบพอกิน OG เฮ้ยมันเป็นสวรรค์ที่แบบเฮ้ยจะกินกี่แก้วก็กินไปอ่ะ มันเลยได้อารมณ์แบบ เช้ากินสายกินบ่ายกินเย็นกินก่อนนอนกิน อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า มันได้กินทั้งวันเลย
ตอนนี้เนี่ยก็เราก็กินเต็มที่เลยนะแต่น้ำหนักก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นคือเหมือนแบบเหมือนบางทีแบบช่วงปีใหม่เนี้ยคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยคือกินตลอดเบียร์กินเบียร์กินขนมกินน้ำตาลกินทุกอย่างเลยแป้งเปิ้งคือพอเราแบบเหมือนได้ใจไงน้ำหนักลดก็กินเพิ่ม
อืม อืม
แต่พอกินเพิ่มก็มันก็เพิ่มขึ้นมาแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนนะกลับมาละ52แต่อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแบบ48 49บางทีตื่นเช้ามาเอ้ยวันนี้ต้อง50แน่เลยช่างก็48อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ stable อยู่ที่ประมาณ48ใช่ก็แบบ happy มากๆก็ตอนนี้แบบกล้าบอกต่อคนอื่นแล้วว่า OG มันดีจริงๆค่ะ
We're bringing the treasures of the earth
To the people of the world.
Amener les trésors de la terre aux peuples du monde.
This is your day to shine, your time to win. So raise your cup and drink.
Hii coffee ni nzuri sana, kwa hivyo tunatakikana.